ทีมชาติไทยที่เริ่มมองเห็นอนาคตไม่ให้อวยตอนนี้จะให้อวยตอนไหน ทีมชาติไทยกับการเปลี่ยนโค้ชที่มีอนาคตใช้เวลาลงซ้อมใช้เวลารวมตัวกันไม่ถึงหนึ่งเดือน แต่มันทั้งออกดอกทั้งเห็นผลทั้งเห็นชัด ยิงได้สองประตูอันดับกับแรงกิ้งโลกที่มันดูต่างดูห่างคีร์กิสถาน เก้าสิบแปด ทีมชาติไทย หนึ่งร้อยสิบสาม ก่อนเกมแฟนบอลต่างเกรงใจต่างเกรงกลัวว่ามันจะเป็นภาพเดิมมันจะเป็นภาพซ้ำเหมือนเห็นหนังซ้ำๆวนมาไม่รู้กี่รอบเริ่มเสื่อมศรัทธาตั้งแต่โดน แปดศูนย์ ก็ไม่อยากวนมาเชียร์ทีมชาติไทยแต่กลับไม่ใช่กับอิชิอิ อิชิอิได้ช่วยกู้ศรัทธาของทีมชาติไทยการแก้เปลี่ยนปรับเกมไม่ใช้ตัวเดิมๆที่ไม่ดีมีแนวทางที่ต้องการเล่นทำการบ้านว่าคู่แข่งมาแบบไหนจัดแผนการไปแก้เกมรอบคอบกล้าเปลี่ยนกล้าแก้มีวิธีการเล่นที่จับต้องได้ไม่มีทั้งเจชนาทิพย์ไม่มีทั้งธีรศิลป์แดงดาแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของทีมชาติไทย มันกี่ปีแล้วครับที่เราไม่มีธีรศิลป์แดงดามันกี่ปีแล้วครับที่เราไม่มีเจชนาทิพย์แต่มันกู้ศรัทธาได้จริงๆเกมเริ่มมาด้วยระบบการเล่นที่ไม่เพรสซิ่งไม่เข้าบอลมั่วรอตัดบอลรอดักจังหวะเกมด้านหลังที่แน่นขึ้นผู้รักษาประตูวันนี้อลิซอนคำใหม่ที่กล้าส่งบอลกล้าตัดสินใจส่งบอลจังหวะเดียวข้ามหลังลายมองเห็นโอกาสได้เปรียบเสมอไม่ช้าตัดสินใจทำมันมันแตกต่างมันไม่เหมือนเดิมมันไม่เคยมีเมื่อยุคนั้นมันไม่ปกติแบ็กซ้ายสองข้างที่เป็นคนบิวอัพเกมเล่นเกมลุกสนุกพากันขึ้นลงกันเกือบสุดแดนกลางวีระเทพที่พลิกบอลจ่ายบอลไปซ้ายขวามันเนียนตามันพอดีพีระดลที่ขยันวิ่งไม่มีหมดช่วยเกมลุกลงเล่นเกมรับส่วนแดนหน้าที่เล่นจังหวะไม่เยอะแต่กล้าตัดสินใจจนเป็นสองประตูสุภชัยที่ปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นใช้ศักยภาพและความสามารถที่เป็นประโยชน์แถมมีอีกหนึ่งเสาหนึ่งคานมันสุดสะเดามันเล้าใจแฟนบอลไทยต่างมีความสุขในค่ำคืนที่ผ่านมา ชัยชนะครั้งแรกในเกมเปิดสนามตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง มันยาวนานมันเลยเป็นความสำคัญในนัดนี้ที่มันต้องชนะให้ได้ มันเป็นแมตช์แห่งการกู้ศักดิ์ศรีกู้ศรัทธาของทีมชาติไทยทั้งมวลทั้งหมดมันเป็นเพราะความทุ่มเทความตั้งใจของมาซาดะอิชิอิที่กล้ารับงานเสี่ยงๆงานนี้ต้องชื่นชมนักฟุตบอลที่ตอบแทนแฟนบอลที่รอเชียร์ได้อย่างคุ้มค่าคุ้มราคาใครจะว่าอวยก็อวยละครับชนะในเอเชียนครับระดับมันไม่ใช่ระดับอาเซียนทีมที่เจอมันก็เป็นระดับแรงกิ้งที่สูงกว่าแถมตบด้วยขาข้างนึงมันก้าวเข้ารอบขอเพียงหนึ่งคะแนนขาอีกข้างก็จะตามเข้าไปมันเป็นค่ำคืนที่อธิบายไม่ได้ทีมชาติไทยกับอิชิอิมันจะไปได้ไกลแค่ไหนมันน่าติดตามจริงๆครับมันไม่ต้องเสียวมันไม่ต้องลุ้นมันไม่ต้องจบเกมมันนั่งหนักอกหนักใจนั่งปวดหัวมันธรรมดาแต่แสนพิเศษแบบนี้สิที่ต้องการ